สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาทำพับเหรียญโปรยทานเหมือนเดิม วันนี้จะมาทำทรงดอกแบบนี้ แบบง่ายๆนะคะ ง่ายมาก แต่ทำออกมาแล้วก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกเรา ribbon มาตัดนะคะ ความยาวที่ใช้ตัวนี้จะใช้ประมาณที่ เดี๋ยวให้ดู สี่สิบ นะคะ สี่สิบ เซน ตัดออกมาเลยทั้งหมด สี่เส้น เมื่อเราได้ ribbon ครบทั้งหมด สี่เส้น นี่นะคะ ตัดไปแหลมเรียบร้อย เราจะมาเริ่มกันเลย พับเข้ามาประมาณ สิบ เซน พับ พับให้เป็นรอยเลยนะคะ สี่พับแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาขึ้นฐานสีเก็บเหรียญกัน เริ่มที่เส้นที่สอง คล้องเข้าไปบนเส้นที่หนึ่งเหมือนเดิม เอาเส้นสั้นหันขึ้นข้างบนแบบนี้ เส้นยาวอยู่ด้านล่าง เส้นที่สามมาสอดขึ้นไปข้างบน แบบนี้ เส้นที่สี่สอดเข้าไป ด้านหลังก็สอดเข้าไปด้านหลัง ดึง ให้มันได้ออกมาเป็นลักษณะสานกันแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาเก็บเหรียญกัน ใส่วางเหรียญหนึ่งบาท วางลงไปตรงกลาง เส้นบนพับลงมาด้านล่าง เส้นขวาพับไปด้านซ้าย เส้นล่างพับขึ้นมาด้านบน และเส้นซ้ายสอดเข้าไปตรงรูแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเก็บเหรียญให้มันแน่นขึ้นกว่านี้นะคะ โดยการพลิกมาด้านหลัง เมื่อเราพลิกมาด้านหลังแล้ว ทั้งสี่เส้นที่เป็นเส้นสั้น เส้นสั้นนะคะ สี่เส้น เราจะสอดกลับเข้าไปเก็บอีกอีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สี่เส้น เก็บเลย เก็บทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการล็อกรูเหรียญ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีรูเหรียญที่เราใส่เข้าไป มันจะมีรูเห็นเหรียญ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บปิดเหรียญ ไม่ให้เหรียญหลุดหรือเหรียญหล่นออกไปนะคะ นะทีนี้ทุกด้านจะมองไม่เห็นเหรียญแล้ว พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พลิกกลับมาเส้นยาวอยู่ด้านบน แบบนี้นะคะ เมื่อเส้นยาวอยู่ด้านบน ทีนี้เราจะมาทำตัวข้างในกัน พอเราพลิกเข้าขึ้นมานะคะ ให้ด้านบนอยู่แบบอยู่แบบนี้ เส้นยาวอยู่ด้านบน จับมา ไม่ต้องพลิกไม่ต้องทำอะไรนะคะ จับมา แล้วเราจะคล้องสอดเข้าไป สอดเข้าไปตรงกลาง ลักษณะแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วเราดึงออกมา เนี่ยค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ ทุกเส้นทำเหมือนกันเลยนะคะ หยิบขึ้นมา แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ คอสอดเข้าไป ribbon แบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะฉีกไป ตัดทิ้งกัน สอดเข้ามานะคะ แล้วก็ดึง ทำทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ แล้วก็พลิก แล้วก็สอดตัวเขาเองอะค่ะ สอดเส้นตรงตัวเขาเองก็คือสอดแค่โค้งแบบนี้ จับขึ้นมา หมุนให้มันได้ลักษณะแบบนี้นะคะ สอดเข้าตัวเอง ดึง นะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ รอบที่หนึ่ง เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำตัวที่สองกัน ตัวที่สอง จะต่างจากตัวแรกนะคะ ทีนี้พอเราหยิบมา หยิบ เรา เรา เราหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วไม่ต้องพลิกไม่ต้องทำอะไร สอดเข้าไป ตรงนี้เส้นข้างล่าง เขาจะมาโผล่ข้างหลังของเส้นนี้ แล้วเราก็ค่อยๆดึง นะคะ แล้วเราก็จัด จัด จัดคลิปให้เขา หันหน้าเข้าหากัน หยิบขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูค่ะ หยิบขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ หยิบขึ้นมาเนี่ย ลักษณะโค้ง โค้งตามเส้นของเขาเลย แล้วก็สอดลงไปเลย ได้แหละ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะ หยิบขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรเลย สอดเข้าไปเลย ทำให้ครบ ครบทั้งสี่ด้านนะคะ หยิบขึ้นมา สอดลงไป นี่ค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมาก ตัวนี้น้องๆทำได้เลย นะคะ ได้มาแล้ว ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ ใครจะเอาแค่นี้ก็ตัดได้เลย ได้ออกมาลักษณะนี้ แต่ของเราเราจะมาทำตรงนี้เพิ่มนะคะ เมื่อเรามาทำตรงนี้เพิ่ม ให้เราตัด ตัด ribbon ตัวสั้นออกไปก่อนนะคะ แบบนี้ไม่เปลือง ribbon ด้วยนะคะ ที่จริงเรา ตัด ribbon ให้สั้นกว่านี้ได้ ที่จริง สามสิบ เซนก็พอแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะอิงจากตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ เส้นเขาหนากว่า เห็นไหมคะ เส้นเขาหนากว่า ตัวนี้เส้นเขาเล็ก จะน่าจะเป็นเบอร์สอง ถ้าเบอร์สอง เราตัดแค่ สามสิบ ก็พอนะคะ เราออกมา แล้วทีนี้พอเราตัดออก เราจะเหลือลักษณะแบบนี้ เมื่อเราเหลือลักษณะแบบนี้ ตัวนี้ก็ทำง่ายอีกเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่หยิบขึ้นมา แล้วสอดเข้าไปในรู อ่ะ เราพลิกขึ้นมาด้านหลังนะคะ สอดเข้า พลิกขึ้นมา สอดเข้าไปในรู แล้วก็ดึง เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ง่ายมากเลย จับหยิบ ribbon ขึ้นมา แล้วก็แค่สอดเข้าไปในรู แล้วก็ดึง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมาก ทำง่ายแล้วก็สวยด้วย ค่ะ หรือใครจะทำส่วนที่เหลือเราจะทำอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เราทำได้หมด แล้วแต่ว่าที่เราชอบเลย แต่ตัวนี้เราจะพอแค่นี้ก่อน เราจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ หรือเราจะตัดให้มันมี แหลมๆแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะตัดให้มันมีแหลมๆ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ ดอก อะไรเอ่ย <laughs> เนี่ยค่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาทำแบบอื่นอีกเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปพาสอนทำ ของแบบอื่น เดี๋ยววันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ